อัปเดตครับ ดูร็อคน้อย เลือดร้อย สายลงสี โอ้โห ก็สิมีปัญหาแน่อยู่ น้ำเหลืองลาวบ่ค่อยดีบ่ สังเกตเบิ่งใต้คอ สิมีถุงน้ำ ถุงน้ำ ลาวบอก ถ้าบ่หายลาวสิเปลี่ยนตัวใหม่ให้ ตอนนี้ก็เบิ่งอาการไปเรื่อยๆ บ่หายก็ขายถิ่มเอาตัวใหม่ให้เลยเพิ่นว่า ให้ฟรีครับ นี่ถุงน้ำในคอ เพิ่นรักษามาแล้วแหละ มันก็ยังมีอยู่ ไอ้ล็อก สายลงสีพรประเสริฐ ถุงน้ำ นี่ครับ ต้นขามันจะมีผื่นนิดหน่อย